สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ วันวิสาขบูชา ก็เข้าสวนเหมือนเดิมค่ะ ว่าจะไปดูแปลงองุ่นค่ะ วันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะคะ จะเป็นทำเป็นโรงให้เขาค่ะ จะได้กันฝน อันนี้เพิ่งปลูกใหม่นี่ค่ะ ก็จะมีทำเป็นหลายแนวค่ะ จะให้เขาขึ้นเป็นตัว I ตัว H นะคะ อันนี้ค่ะ ต้นนี้เพิ่งปลูกใหม่กำลังโต ส่วนตรงนี้ก็ให้เข้ามาเป็นแนว ให้เขาเป็นแนวนอนไปแบบนี้ แล้วเราก็จะให้กิ่งเขาขึ้นไป อย่างนี้ค่ะ มีลวด แล้วก็ให้กิ่งเขาขึ้นไปข้างบน ส่วนตัวนี้ก็ขึ้นไปด้านบน เดี๋ยวเราก็จะมายึดกิ่งเขาด้วยนะคะ ยึดกิ่งเขาไว้ นี่ค่ะ แล้วก็ยึดไว้ให้เขาโตขึ้นไป เรามีอุปกรณ์ค่ะ นี่เลย อุปกรณ์ของเราใช้ยึดกิ่ง กับลวดกับค้างที่เราทำไว้นะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้เขาก็มาถึงนี่แล้ว วิธีการก็คือเราก็โน้มเข้ามาให้อยู่กันนี้ค่ะ ให้ติดอยู่กับค้างเนี่ย แล้วเราก็ใช้นี่ค่ะ รัดกิ่งเขาแบบนี้ค่ะ เขาก็จะอยู่ต้นนี้ปลูก ปลูกครั้งแรกแปดต้นค่ะ ปลูกครั้งแรกแปดต้น เขาก็เริ่มแตก แตกกิ่งออกมาแล้วนะคะงั้นแต่ละวันก็ต้องคอยเดินดูยอดที่เขาแตกออกมา เพื่อที่จะเด็ดยอดออก ยอดที่เราไม่ต้องการนะคะ ก็เด็ดออก อาหารเขาก็จะได้ไปเลี้ยงตามกิ่ง อันนี้ก็จะทำลวดค่ะ ขึงลวดไว้ อันนี้เขาเริ่มออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ ออกมาหลายพวงแล้วค่ะ ปลูกได้ประมาณห้าเดือนแล้วค่ะ ต้นนี้ปลูกก่อน นะคะแปดต้นนี้จะปลูกก่อน เพราะฉะนั้นเขาก็จะทยอยออก นี่ค่ะ ออกลูกมาแล้ว ทุกวันนะคะ ทุกวันต้องคอยเดินดูว่า มียอด ที่ไม่ต้องการ แตกออกมาไหมต้องคอยเดินเดินอ่าเด็ดยอดออกนะคะเนี่ยตอนนี้พวงนี้เยอะเลยค่ะ อันนี้ก็ลูกเขาเริ่มใหญ่แล้วค่ะ ถ้าเขาเต็ม ก็น่าจะแบบเออสวยงามน่าดูกว่านี้นะคะอันนี้เพิ่งเพิ่งเริ่มปลูก เป็นมือใหม่ค่ะ มือใหม่ ทดลองปลูกองุ่น มีสายพันธุ์อะไรบ้างในนี้ ยังจำชื่อไม่ค่อยได้นะคะปลูกทั้งหมดห้าสายพันธุ์นะคะปลูกด้วยกัน เพราะอยากให้เขาออกมาแบบสวยงาม อยากชิมทุกสายพันธุ์ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ทยอยออกแล้วค่ะห้าเดือน ดูแล้วมีความสุขค่ะ แต่ละวันวันหยุดก็จะมาเดินดูต้นไม้ นี่ค่ะอย่างเช่นเขามียอดพวกนี้ออกมาเราก็จะเด็ดออกนะคะเราไม่ต้องการให้อาหารไปเลี้ยง ยอดพวกนี้ เราต้องการให้เขาอาหารมาเลี้ยง กิ่งของเขายาวไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เราไม่ต้องการให้เขาแตกออกไป เราก็เด็ดเขาออกนะคะตามนี้ นี่ค่ะ นะ อยู่กับต้นไม้อยู่กับสวนมีความสุขค่ะ ต้นนี้ก็ออกมาแล้ว นี่ค่ะ นะ ถ้ากิ่งเข้ามาถึง ก็เด็ดออกนะคะ นะเข้ามาถึงนี่ละถึงลวดละเราก็จะ รัดเข้าไว้นะคะ เรามี มีริบบิ้นมีเครื่องรัด แบบนี้นะคะ กดไปเขาก็ดึงออกมา แล้วเราก็คล้องรัดไว้ เพิ่งปีแรกเพิ่งครั้งแรกนะคะก็จะ คิดว่าจะยังไม่เอาไว้เยอะนะคะเอาไว้ดูตัวอย่างเฉยๆว่าลูกเขาจะเป็นยังไงเนี่ยค่ะอย่างตรงเนี้ยเขาขึ้นสูงไปแล้ว พอเขาขึ้นสูงไปแล้วก็จะ รัดเข้าไว้นะคะ นะคะแล้วก็รัด รัดยอดรัดลำต้นเขาให้มันอยู่กับ ไม้ที่เราปักเอาไว้ แดดเริ่มร้อนแล้วค่ะ เมื่อเช้าดูครึ้มๆคิดว่าฝนจะตก แดดเริ่มออกแล้ว นี่ค่ะ เห็นไหมคะยอดนี้เขาก็ สูงขึ้นไปละเราก็ต้อง นั่นมานะคะ ให้เขาแนบไปกับเหล็กเนี่ยแล้วเราก็จะรัดเข้าไว้ นี่แหละค่ะงานของวันหยุด เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะว่าลูกเขาโตขึ้นหรือยัง เนี่ยได้กี่พวงแล้ว เขาเริ่มทยอยออกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ ปลูกได้มาห้าเดือนละน่าจะเข้าเดือนที่หกแล้วค่ะ มือใหม่ค่ะ อยากลองปลูกชอบกินองุ่นทำในโรงเรือนนี่ก็ดีนะคะ ก็ช่วยป้องกันราได้ระดับหนึ่งเพราะเขาก็ไม่ค่อยชอบน้ำฝน ถ้าโดนน้ำฝนมาโอกาสที่จะติดเชื้อราก็มีสูงนะคะแล้วก็ต้องดูแลยากขึ้นไปอีก นะคะ โรงนี้ก็คือทำเป็นพลาสติกนะคะเป็นพลาสติกมุง แล้วก็ข้างๆก็จะเป็น เป็นมุ้งค่ะ จะได้ถ่ายเทอากาศ แล้วก็กันฝนนะคะพลาสติกใส่ข้างบน น้ำก็เป็น ใช้สปริงเกอร์นะคะ ต่อมา ใส่สปริงเกอร์ให้ แล้วก็มี ตัวนี้ค่ะ เนี่ย เป็นน้ำหมักขี้วัวค่ะ เราก็เอา ขี้วัวนะคะ มาแช่ไว้ นะคะเอาไว้รด ต้นไม้ เวลาเราใช้แล้วก็ตักไปผสมน้ำให้เจือจางหน่อยค่ะเพราะว่าตัวนี้ก็จะเข้มข้นนิดนึง นะคะในนี้มีอะไรบ้างก็มีทั้ง ขี้วัวนะคะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็คือเราใส่ไป หลากหลายอะค่ะไว้เป็นอาหารเสริมให้เขาด้วย ช่วยเขาอีกทางหนึ่งแต่ก็ได้ผลดีนะคะ ถือว่างามค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็จะต้องขึงลวดเพิ่มแล้วค่ะ อันนี้อันใหม่ อ่ะ เดี๋ยวขอ ขอเวลามา รัดกิ่งเขาก่อนนะคะ เนี่ยกิ่งเขายาวแล้วค่ะ ถึงลวดละ ร้อนมากค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ ว่าองุ่นของเราเป็นยังไง ในสวนก็ปลูกหลายอย่างค่ะ นะคะบริเวณนี้ก็จะเป็นองุ่นนะคะ ก็กำลังทำโรงที่สองแล้วก็จะขยายออกไปด้วยกัน ฝากกดติดตามด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ